And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna F F R E A K F F R E A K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 .
เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับ ในช่อง BARIODIUS นะครับ ในเกม Identity V นะครับ ซึ่งอ่าฮะสวยขนาดนี้แน่นอน วันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่ของแมรี่ราชินีสีแดงนะครับ ก็คือ skin ที่มีชื่อว่า Grand Duchess นะครับ ซึ่งเป็น skin ที่มีการ collab กับเอออ่านชื่อไม่ถูกแฮะ เอาเป็นว่ามีใครรู้ชื่อภาษาไทยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ว่าชุดสวยมากนะครับ ชุด Grand Duchess นะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาในธีมของกระรอกนั่นเองนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแมวเห็นมีหูอะไรอย่างนี้ อ๋อ เห็นหางปุ๊บกระรอก ซึ่งหูหางโคตรยาว จะบอกว่ากระโปรงเนี่ยนะทุกคนมันพริ้วมากนะทุกคนมันพริ้วกว่าในอ่า preview ที่ทาง Official ลงนะทุกคน พอเราเอามาเดินเอามาเดินจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาออกไปดูที่ด้านนอก ตัดภาพพึบเนี่ยทุกคนดูสิชุดมันแบบว่า พริ้วมากเรียกได้ว่ากลางแบบโอ้โห สง่างามสุดๆนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อเราซื้อ skin นี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้รับนะครับ เป็นนี่เลยเฟอร์นิเจอร์นะครับ figure ของมาดามเรดนั่นเองนะครับ ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ตรงนี้นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โห สวยงามคุ้มค่าแต่ว่าแต่สวยกว่านี้มากเลยถ้ามันไม่ใช่ figure เฉยๆ ถ้าเกิดไอไฟนี่มันลุกลี้นิดนึงแต่โอเคช่างมันเถอะของฟรีนะทุกคนอย่าไปหวังอะไรมากมาย แต่ว่ามันเป็นระดับ A เลยนะทุกคนถือว่าสวยงามนะทุกคนมันเป็นแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ collab อะทุกคน <laughs> โอเคก็เดี๋ยวนะเมื่อกี้จะว่าไปแล้ว เราลืมพาไปดูเลยนะครับว่าเมื่อกดคลิกที่ skin แล้วจะเป็นยังไงอ่าคือถ้าเปิดตัว skin นี่คือสวยอลังการดาวล้านดวงมากนะทุกคนจิ้มทีคืออืมกระจกแตกเลยนะทีเดียวอ่าอันนี้คือเมื่อเราจิ้มนะครับ ก็อ่าสะบัดนิดโบกหน่อยแล้วก็อาชืบนี่อ่าสวยงามแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใน gameplay นะจะเป็นแบบไหนก็เข้าไปรับชมกันได้เลยครับ ตอนนี้ let's go อืมคุยกับนกด้วยล่าสุดตื่นเต้นจังเลย จะได้ไล่เซอร์แล้วรู้สึกตัวสั่น กลัวเซอร์ เกิดหน้าประตูเลยทุกคนนะจริงๆมันก็ดูไม่รกขนาดนั้นนะเอมีใครอยู่บ้างไหมนะ ถ้าเป็นเครื่องเอ๊ะเนี่ยรอยเท้า เห็นรอยเท้าแล้วใครเอ่ยลูก้านี่เอง เตรียมตัวกด R และหนึ่งกระจก โอ๊ยช็อต นี่แน่ สวยว่ะชอบมากเลยอ่ะ skin กระจกสวยมาก รับไม่ได้ ทำไมต้องสวยขนาดนั้น เราจะเอามันเข้าไปใกล้ๆไม้ทำไมวะเนี่ย แต่มันโซนเครื่องได้ไงตรงนี้ นี่มาละ น้ำหอมว่ะ อยู่ซิมีคนมาช่วยเพื่อนไหม เดี๋ยวนะน้ำหอมมันอยู่นู่นนี่หว่าอันนี้มันมันมันหมอหรือเปล่า ไม่เคยติดอะไรอ่ะอย่าทำตรงให้ตกให้ตกใจสิ ล่าสุดเจอแล้ว อีตัวท้ายเรื่องเดี๋ยวก่อนอย่าให้กระจกมานะ กระจกมาเมื่อไหร่นะ จิตตี้จะวิ่งมาดีๆไหมจะขายเฟสเพื่อนเหรอ นี่แน่ เรียบร้อย คือถ้าซ้ำจิตรกรได้จะเป็นอะไรที่แบบว่า แต่ขอเอา skill หน่อยก็แล้วกันนะ ถ้าซ้ำจิตรกรได้จะเป็นอะไรที่ perfect มาก เรียบร้อย อย่าไปล้มมันลึกๆอย่างนั้นสิมาล้มตรงนี้ โอเคลาก่อนนะนังนักโทษ ขออนุญาตไปตามหา นางจิตตี้ทำมันล้มวะเนี่ยมันล้มเหรอเนี่ยมันล้มได้ยังไงอุ้ยมันวิ่งมันลุกไปแล้ว ทำไมมันเยอะขนาดขนาดนี้เนี่ย นี่แน่ มีบลิงเอ้ยเธอไม่ปั่นกันเหรอคิดว่าฉันใส่ skin ใหม่มาปล่อยอย่างนั้นน่ะเหรอ เราว่ามีคนโดนรถรถรถไฟชนนะ เออเอาเหอะ ไปไหนก็ไปไป มานี่ เขาไม่ปั่นเหรอทุกคนเหมือนเขาจะมาโชว์ skin กันเลยแต่ว่าเราไม่อย่าร้องเพลง ขอร้องช่วยหยุดร้องยังยังมึงยังร้องเพลงไม่เลิกยังอีก ยังยังไม่เลิกร้องเพลงอย่านะกด R นะกด R นะ กด R ไหมไม่ R ไม่ R มา อ้าว ว่าตลอดน้ำหอมไม่กดซะอย่างนั้น โอ้ยไม่นะ skill skill หลุดไปแล้ว แต่จิตรกรมันตั้งกี่ phase วะเนี่ยกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ จิตรกรตัวดีอีพวก skin S ทั้งหลาย <coughs> ปรากฏว่าอีพวก skin S เนี่ยเนี่ยละรอดหมดหมดเลย พังไม้ก็ได้จ้า นี่ไง เขาไม่ปั่นกันนะทุกคนยังไงก็ชนะ <coughs> แต่จะโดนป่วนมากน้อยแค่ไหนว่านะแค่นั้นเอง โอเคเขาเริ่มปั่นกันแล้วเราคิดผิด จะไม่ช่วยเพื่อนเหรอ อ๋อมันทันเฟสด้วย โป้ง อย่าหวังจะได้ใช้รูปที่สองไม่ให้ใช้หรอกนะ มานี่ กระโปรง กระโปรงใหญ่มาก <coughs> ส่วนเขาคงคงคิดว่าปล่อยมั้งเห็นมาใส่ skin ใหม่มาฝันไปเถอะ ไม่มีเครื่องฝันเลย จะแต่หมอเนี่ยอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันเอ่ย เอ๊ะทำไมมีรอยเท้าอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะยังไงนะ นี่แน่เอาโดนหมอได้ยังไงวะเนี่ย What the shit แล้วใครแล้วหมออยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย จะวิ่งแยกกันทำไมไม่ทราบโอเคเจอละอยู่นี่นี่เอง นี่แน่ เพื่อความเป็นไป เอาน้ำหอมมานั่งก่อน เพื่อความชัวร์ นั่งไปแป๊บนึง อ่าเจอแล้วเห็นแล้วนางสมรสี ไปเลยแล้วกัน กลับมานี่เดี๋ยวนี้ ว้ายรถชน อย่านะฉันเป็นกระรอก กระรอกแดง โอ้ยมันจะไปช่วยเพื่อนเหรอ หนูมีความมุ่งมานะ เหลือเกิน เฮ้ย อุ้ย เอาสิไปช่วย ทำไมมันโชคดีจังเลยวะ โอ้ยหน้าหักไปแล้วล่าสุด โอเคในเมื่อเรามีบลิงก็ต้องถึงเวลาแล้วล่ะนะ โอ้ย มันเจอหลุมแล้ว อีนี่มันรอด ไม่เป็นไร เราบอกแล้วว่าเรา for sure นครที่ไม่เคยหลับไหลอีกแล้วนะทุกคน แน่นอนว่าตานี้เราก็ต้องสับบ้าง เราก็ต้องไปได้เป็นแมรี่บ้าง เราจะเล่นแต่เกอิชาทุกตาไม่ได้เฮ้ยมีคนส่งเค้กมาน่ะ ไหนดูซิเค้กใคร ไปเอามาซิเร็ว บูบี้ น้องชื่อบูบี้ก็แล้วก็แล้วก็แล้วกันนะ บูบี้ เดี๋ยวขอเต้นแป๊บหนึ่งโอเค บูบี้ นั่งแล้วมา บูบี้ขอหน่อย ขอลองชิมหน่อยบูบี้ เค้กใครเอ่ย อีเค้กปลาหมึก ใครก็เอาปลาหมึกมาทำเค้กกัน บูบี้กินไปเลย เหม็นจริง เอาล่ะดูสิ เป็น perk Bloody Queen อีกแล้ว แล้วเราก็เจอกับอะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย แม่มดสาวนักบวชหญิงนักขายของเล่น คนสวน เต็มไปหมดเลย นักบวชหญิงสองตัวเลยเหรอเนี่ย ดีสองตัวมาเลย จะไปไล่ไฟอีไปไล่สายให้หมด นางกีกี้ แต่ว่านะ นี่รู้สึกว่าชุดแมรี่โปโปมาก ผ่าน <laughs> ผ่านไปได้ยังไง ผ่านมาเข้าเกมได้ยังไง แต่ก็ถือว่าโอเคนะสวย ชอบเวลาเดินแล้วแล้วแบบกระโปรงบาน โดดเด่น เราเช่า เอ่อ ไอ้นี่มาก็ต้องใช้ให้มันคุ้ม มีคนอยู่เครื่องโง่เหรอ จริงปะเนี่ย จริงปะ มี โอ้ยโดนได้ไงวะ โอ้ยมีคนวิ่งขึ้นบันไดไปเมื่อกี้ เออสาบมา โป้งเรียบร้อย นี่แน่ จะไปดีๆหรือไปด้วยน้ำตายังจะไปด้วยน้ำตาใช่ไหมหรือยังไง ใครใช้ให้มาปั่นเครื่องโง่ไม่ให้ปาน นี่ใครเนี่ย What the fuck มาทำอะไรตรงนี้ พวกแกนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลย อือหือรอมันรอสับใหญ่มันยอมไม่โดนเงา นี่นะมึง เรื่องอะไรจะไปตั้งใกล้ๆกับบ้านให้มันวาร์ปมาหาโอ้โหนี่พวกมึงไม่ปั่นกันเลยเหรอ ทางทางยาวเลยสินะ มานี่ ฉันรำคาญแกตนทนแล้วนางแพทริเซีย นี่พวกนี้อะไรเนี่ยฮะไม่หาปั่นกันหรือยังไง ห้าสี่สามสองหนึ่ง มึงก็แล้วกัน ไหนๆก็หมั่นไส้แล้วมานี่ นางทัวเด นี่แน่ป่วนไม่ปั่นเหรอนางตี้พวกนี้ เดี๋ยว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 มานี่ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย เครื่องไหนวะเนี่ยโอ้โหไกลมาก ไกลมากล่าสุด นี่แน่ตี้ป่วนไม่ปั่น อืมเดี๋ยวเอาหางกระลอกฟาดเลยมานี่ นั่งไปเลย นี่แคทวอล์กไหมล่ะ รถไฟชน <laughs> โอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับคลิปที่เพิ่งผ่านไปนะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าคลิปนี้คือตัดมาจากไลฟ์ <laughs> แต่ว่าก็นะด้วยความที่เราไม่ค่อยมีเวลาเนาะเราไลฟ์แล้วเราก็แบบว่าอยากแยกคลิปออกมาทุกคนจะได้ไม่ต้องไปเข้าไปในไลฟ์แล้วก็ไปกอดูเอาก็มาดูที่คลิปนี้ได้โดยตรงเลยนะครับซึ่งก็คาดหวังให้ทุกคนแบบว่าโฟกัสที่ ชุดนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ skill ของตัวชุดนี้ว่ามันสวยงามขนาดไหนคือแบบหางพริ้วมากตาแบบว่าบล็อกสวยมาก <laughs> เออทุกคนก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับแล้วก็บ๊ายบายครับทุกคนจะเอาไว้กันอ่าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอ้โหพูดสลับกันแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายฝันดีครับทุกคน